เดี๋ยววันนี้ผู้จะมาแต่งเค้กเป็นเค้กคริสตัลหลายๆคนคงเคยเห็นแต่แอบสงสัยว่าเอ้ยมันทำยังไงเดี๋ยวกูจะบอกอุปกรณ์ที่กูเตรียมเนาะมันมีไม่กี่อย่างนะคะวันนี้ไม่ยากเลยเนาะเพราะว่าหลายๆคนต้องทำตามกันได้แน่ๆถ้าใครที่ทำเค้กเป็นอยู่แล้วมีเนื้อเค้กกันอยู่แล้วมีเนื้อครีมกันอยู่แล้วบอกได้เลยว่าเค้กแบบนี้ใช้เค้กแบบไหนก็ได้เป็นเนื้อ butter ก็ได้เป็นเค้กชิฟฟ่อนก็ได้แล้วก็เป็นเค้ก sponge ก็ได้นะเตรียมไว้จะเป็นเนื้อ butter แบบนี้เนาะเวลาปูเก็บเค้กปูก็จะห่อเค้กไว้แบบนี้นะคะนี่ ห่อเค้กเอาไว้ แบบนี้เลยวันนี้ปูจะทำเป็น2รสซ้อนกันเพราะอบเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเป็นพิมพ์เค้กสี่เหลี่ยมก็ได้หรือถ้าใครมีถ้วยแบบเล็กๆนะคะเราก็สามารถอบในนั้นได้เลยเนาะเราจะได้ไม่ต้องมาขอบตัดนะคะอันนี้เราจะทำเป็นคริสตัลเนาะสิ่งที่เราต้องมีคือปูใช้ตัวนี้เป็นน้ำตาลกรวด นี่แบบนี้สิ่งที่ปูเตรียมไว้อีกก็คือสีทอง Gold Highlighter นะคะ เป็นตัวสำหรับไฮไลท์เนาะมันจะทองพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะคะเวลาใช้เราจะไปผสมกับวอดก้านิดหนึ่งคือหลักๆคือต้องผสมกับแอลกอฮอล์แต่ถ้าเราไปผสมกับแอลกอฮอล์ที่มันเป็นเหล้าจริงๆหรือว่าเหล้ารัมเนี่ยสีมันไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นก็เลือกแอลกอฮอล์ที่มันเป็นสีขาวเนาะก็เป็นวอดก้าธรรมดานะคะนิดหน่อยนิดเดียวจริงๆเพื่อให้ละลายสีทองเวลาที่เราทานแล้วเนี่ยระเหยเร็วกว่าที่เราผสมน้ำนะคะแล้วก็สุดท้ายที่กูเตรียมไว้ก็คือเป็นตัวนี้ เป็นเปลวส่วนครีมกูเตรียมไว้2สี สีฟ้าแบบนี้สีขาว แบบนี้เป็นคริสตัลสีฟ้าสีฟ้ากูก็ใช้ของตัวนี้ธรรมดาวินเนอร์แล้วก็ตัวแต่งอีกตัวหนึ่งกูใช้ตัวนี้ ตัวนี้วันนี้ไม่ได้ทำแต่เดี๋ยววันไหนมาทำให้ดูนี่ โอเค ตัวนี้ทำมาจากใบเมี่ยงเห็นไหมทุกคนเราสามารถประยุกต์ของต่างๆเนาะเอามาตกแต่งเค้กได้ อันนี้ทำมาจากใบเมี่ยงเดี๋ยวว่างๆมาทำให้ดูนะเพราะว่ามันต้องทิ้งไว้ให้แห้งข้ามคืนถ้าทำวันนี้นะมันตกแต่งเอามาตกแต่งไม่ได้เนาะเนี่ยเวลาเราได้เราก็จะได้แบบ อย่างนี้เลย เห็นไหม ค่ะนี่ อันนี้คือใบเมี่ยงนะคะทุกคนที่เรากินกับพวก เมี่ยงปลาอะไรพวกนั้นเนาะมันก็จะแบบ สามารถเอามา create ได้ อุปกรณ์เหรออุปกรณ์มีอะไรบ้างอุปกรณ์บีบหัวกลมเนี่ยกูใช้ประมาณเบอร์8 8ก็ได้10ก็ได้นะ ไม่ต้องไม่ซีเรียสเราเพียงแค่ต้องการเอามาบีบไม่ให้เศษเค้กมันติดกับเนื้อครีมนะคะแล้วก็ที่สำคัญต้องมีคืออันนี้ <laughs> เอาไว้ทุบนะเอาไว้สากทุบอย่างนี้นะโอเคเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะใครที่ ชอบในการทำเบเกอรี่กดแชร์เอาไว้เนาะเป็นไอเดียนะเวลาที่เราทำนะคะเราจะได้ มีไอเดียในการทำเนาะซึ่งวันนี้ผู้ทำจะทำเป็นสีฟ้าเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นสีต่างๆได้เลยนะคะเค้กในวันนี้ค่ะ ปูใช้2รสเพราะปูเหลือเค้ก2ก้อนเนาะเอามาเป็นไอเดียเฉยๆ ปูจะได้เค้กแบบนี้ออกมา สลับชั้นกันไปมาได้เลยเนาะเวลาตัดข้างใน ก็จะมีลูกเล่นมากขึ้นนะ เราจะมาปาดครีมปูจะวางชั้นแรกก่อนเวลาที่เราตัดเค้กแบบนี้แล้วมันเป็นหลายๆชั้นแบบนี้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะบีบครีมเขาติดเชื่อมตรงกลางครีมที่ปูจะปาดข้างในจะเป็นครีมสีฟ้านะคะใส่ไม่ต้องเยอะนะปกติถ้าเราแบบมือใหม่เนาะเราใส่นิดเดียวก็พอเพื่อที่จะให้เรามีแรงบีบนะคะแล้วเราก็หมุนนิ้วชี้แบบนี้ตัวเชื่อมตัวนี้ปูบีบสีขาวเอาไว้ เพื่อให้เขาเชื่อมติดกัน นี่ชัดแจ๋วแหวว แล้วปูก็จะ บีบวนไปเลย ตอนนี้ปูได้เค้กมาแล้วนะคะ ด้านนอกปูจะปาดครีมสีขาวทั้งหมดเลยนะคะขอเคลียร์หน้าโต๊ะแป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะการเคลียร์หน้าโต๊ะที่ปูบอกว่าปูต้องแวะเคลียร์หน้าโต๊ะอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่ทำเนาะถ้าเกิดมันหน้าโต๊ะเรามันแบบของเยอะเนี่ย เราจะไปต่อไม่ค่อยเป็นนะ หาของยาก อันนี้บีบวนมาเลย และอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะเวลาที่มาเรียนแล้วกลับบ้านเนี่ย หลายๆคนมาเรียนเวลาไปเรียนที่สถานที่เรียนเนาะแล้วกลับบ้านเนี่ยทำไม่ถูก <laughs> ทำไม่ถูกหยิบจับอะไรไม่ถูกนะอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งนะคืออยู่ที่โรงเรียนเนาะมันมีคนจัดให้มีคนเช็ด คอยจัดของอะไรให้ทุกอย่างเนาะเวลากลับบ้านเราต้องไปเตรียมเอง ตัวเนี้ยการหัดเตรียมของก็สำคัญนะ ถามว่าปูทำไมไม่ปาดครีมไปเลยอ้าวถ้าปาดครีมไปเลยเนี่ยเค้กมันชิ้นเล็ก พอเค้กมันชิ้นเล็กอะค่ะแล้วเวลาเราปาดเนี่ย ยิ่งถ้าเราเป็นมือใหม่เนาะ มันจะทำให้เศษเค้กติดครีมขึ้นมาแล้วเราก็จะปาดไม่เสร็จสักที วิธีนี้นะคะช่วยให้การปาดครีมมินิเค้กเนี่ยง่ายขึ้น ขนาดปูปาดครีมว่าปูปาดมาเยอะแล้วนะปาดแบบเอาเรียกว่าเก่งเอาไว้ว่างั้นไม่ถ่อมตัวแต่ว่าการปาดมินิเค้กเนี่ย มันก็ยังยากอยู่ คือมันเล็กไงพอมันเล็กปุ๊บ แล้วเราก็ control ยาก อ่ะ เอาครีมเติมไปก่อนให้ พอเสร็จแล้วเราได้ครีมอย่างนี้แล้วสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราก็จะปาดให้เขาเรียบปูต้องการความเรียบของเขาวิธีการปาดอย่างที่เคยบอกทุกคลิปเลยนะเวลาปูปาดมือชี้นะคะเป็นตัว control เราก็เวลาปาดขอบเค้กเราก็จะยกศอกขึ้นเนาะกางจักแร้ออกนะคะแล้วก็หมุน ใช้สเปตูล่าเสร็จแล้วเอาให้เรียบแบบนี้ปุ๊บเราจะใช้ตัวช่วยเพิ่มเติมใช้แบบนี้ก็ได้ นะหรือใช้การ์ดก็ได้ สำหรับมินิเค้กแนะนำเป็นการ์ดมันจะทำง่ายกว่าเพราะว่าตัวแผ่น เรียบแผ่นทำเรียบเนาะที่คล้ายๆที่ตัดโดอ่ะมันหนา พอมันหนาเสร็จปุ๊บเรา control ยาก เห็นตรงนี้ไม่ตรง โอเค ปูจะไปเข้าตู้เย็นแป๊บหนึ่งนะคะมาเตรียมตัวแต่งที่ปูบอกว่าเป็นงานคริสตัลเนาะ ปุ๊บ เพื่อนๆจะมีวิธีบดวิธีอื่นก็ได้นะคะไม่ซีเรียส ประเด็นคือเราต้องการให้เขาละเอียดกว่านี้นิดนึงเนาะ แบบนี้แค่นี้พอ ให้มันแบบเบอร์นี้ค่ะเป็นเศษเล็กๆไม่ต้อง เป็นก้อนกรวดมากเนาะเอาเล็กๆอย่างนี้ก็พอนะแล้วเดี๋ยวเราเอาเค้กมาแต่งกันต่อค่ะ สิ่งที่เราจะทำต่อไปคือเราจะแหวกเค้กนะคะออกมาเป็นเหมือน คริสตัลไหล ออกมานะคะ แหวกเค้กออกมาแหวกก่อน ใครออกบ้างใครออกบ้าง ว่ามันเป็นแบบไหน แหวกแบบนี้เลยนะคะแล้วเราจะปาดครีมด้านใน นี่เลยค่ะปาดครีมเข้าไปข้างในต่อไปนะผู้จะเอาคริสตัลใส่บริเวณนี้ ปึ๊บเฉียงเขานิดหน่อย เอาคริสตัลใส่กรอบเลยบริเวณนี้ นี่เราก็จะแหวกนิดนึงนะ ใครแหวกได้แหวกไปเลยนะคะ คือถ้าก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันแหวกง่ายอยู่แหละแต่พอก้อนเล็กๆปุ๊บเนี่ย มันจะเริ่มแหวกยากละ ไปนะคะผู้จะเติมสีเขาค่ะเข้าไป แล้วค่ะเป็นถึงคิวของสีทองละ ตัว highlighter ตัวนี้ผู้ผสมวอดก้าเข้าไปแล้วนะเรียบร้อยผสมนิดเดียว ก็คือเวลาผสมเราเอากระปุกเก่าเขาเนี่ยมาผสมมันจะได้ไม่สูญเสียเนื้อทองไปนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดทองมันเสียดายอ่ะเพราะมันแพงอ่ะอย่างกระปุกไอ้สีดำๆเมื่อกี้ที่ปูโชว์ขึ้นให้ดูอ่ะสั่งจากนอกมาเนาะจากอเมริกามา เวลาที่เราทำเนาะค่ะเพื่อนๆมาใกล้ๆเลยพี่ๆน้องๆทุกคนเข้ามาเลยค่ะ เวลาที่เราจะเพ้นสีทองเราก็จะเพ้นแบบ เนี้ย ค่อยๆแต้มใส่ที่ขอบ ทีละนิดทีละนิดนะคะ อย่าไปพรวดพลาด ถ้าพรวดพลาดเนี่ยกลายเป็นว่าครีมอะค่ะมันจะติดพู่กันเรา พอครีมติดพู่กันเราปุ๊บ ไปต่อยากละมาเช็ดพู่กันใหม่ แล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าครีมมันแข็งเนาะจะช่วยให้เราระบายได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตรงข้างๆตรงนี้เราก็แต่งเติมได้เนาะ แล้วต่อไป กูจะมาทำตัวเปลวสีทอง จะใช้ยังไงคะพี่เปลวสีทองเปลวสีทองอ่ะอย่างตัวเนี้ยมันจะมาเป็นแผ่นอย่างนี้เนาะเราจะสะกิดแล้วเอามาใช้นะคะ เวลาเราสะกิดออกมา เราเอาปลายมีดก็ได้หรือว่าครีมก็ได้นะจุ่มน้ำนิดนึงแล้วเราก็จะมาแปะเขา แล้วด้านบนเพื่อนๆสามารถจบแค่นี้ก็ได้หรือว่าจะตกแต่งเพิ่มเติมด้วย อะไรที่มันไปในทิศทางเดียวกันอย่างปูมีตัวนี้อย่างที่เอาเห็นไหม ตรงไหนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะเราก็เอาเม็ด น้ำตาลกรวดเนี่ยโรยเข้าไปเนาะแล้วก็เติมสีเข้าไป นี่ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมินิเค้กนะคะ นะใครดูอยู่ถึงตอนนี้ได้เนี่ยตั้งใจดูไปทีละสเต็ปทีละสเต็ปเนี่ยแสดงว่าเป็นคนชอบในการทำเบเกอรี่มากๆแล้วนะคะ <laughs> เนาะก็ถ้าชอบมากขนาดนี้ต้องลงมือทำได้แล้วนะคะนี่ลองดูเนาะเป็นไอเดียนะคะในการตกแต่งเค้กนะคะหวังว่านะคะมันจะเป็นไอเดียในการต่อยอดนะคะสำหรับทุกๆคนได้เนาะบ๊ายบายกันไปก่อนแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเวลาเรามาทำเนาะเราจะได้หาไม่ยากเราก็ไปดูในโปรไฟล์ของตัวเองเนาะแล้วก็หาสิ่งที่เราสนใจเวลาทำเนาะเราก็หยิบจับขึ้นมาทำกันได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ